อ่ะสแน็คจ๋าวันนี้มาร่วมงานมิสแกรนด์สระบุรีเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆเพราะเหมือนแบบ
การประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวโชว์จะเริ่มในอีกหนึ่ง
ได้กลับมาอยู่ในห้วงเวลาของการประกวดอีกครั้งอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นกับทุกคนว่าแบบใครเขาจะได้มงกุฎไปในวันนี้ค่ะ
อืมแอบเห็น production ของสระบุรีแล้วเป็นไงบ้าง
อุ้ย บอกเลยว่าแบบรู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจมากๆคือเอาจริงๆแม่มอร์ฟีนเขาก็จัดดีมากๆแล้วก็ถ้าเขาเรียกว่าอะไรได้เบสไปอีกปีหนึ่งหนูก็ว่าแบบไม่ติดนะว่าสวยคืองานอลังการแล้วก็เปิด
อ่า
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
โชว์เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเลิศมากๆค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตอนนี้โชว์ชุดราตรีนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
อ่าแล้วเห็นว่าวันนี้มาก็แต่งเต็มแต่งสวยเลย
ก็สวย
รบกวน
เอาจริงๆก็ตั้งใจแต่งสวยทุกวันแต่มันก็อาจจะมีวันผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง
เร่งนิดนึงนะครับผมเพราะวี ที อาร์เข้าเบรกกำลังเปิดแล้วนะครับ
เออ
ก็ว่ากันไป
มันเกิดอะไรขึ้นสำหรับการมารอบของมิสแกรนด์กทมที่ผ่านมา
<laughs> ไม่มันด้วยความที่หนึ่งอ่ะตัวหนูเองนะเป็นคนอ่ะไม่ชอบใส่ชุดโป๊แล้วเราก็ด้วยความที่คิดแบบเราว่าชุดนั้นมันก็สวยอ่ะหนูหนูก็รู้สึกว่าชุดมันสวยมากๆเลยนะแต่มันอาจจะแบบ
อ่า เออ เออ
ขออนุญาตนะครับตอนนี้โชว์ชุดราตรีในรอบต่อไปนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
ไม่ได้เข้ากับเราหรืออาจจะแบบ ไม่ได้สวยโดดอะไรขนาดนั้นด้วยความแม่แม่กระเทยชอบชุดเปรี้ยวๆก็
เริ่มแล้วนะครับตอน
อ่า
อาจจะแบบ
นี้
โดนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ทีมงานบอกว่าข้างในเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
เออแต่เขา
่
ปิดประตูอีกหนึ่งครั้งนะครับ
บอกไม่ใช่แค่ชุดไงหน้าผม
หน้าเหรอ
ท่านที่อยู่ด้านนอกจะได้
เราก็แบบเออ
ก็มีการถกเถียงกันก่อนก่อนแต่งว่าแบบ
เข้าเข้าไปในเบรกหน้านะครับถ้าเข้าในรอบนี้ไม่ทันนะครับ
เอ๊ะชุดมันปิดคอนะนู่นนี่นั่นจะยังไง
เออ
สำหรับที่ท่านผู้ชมที่ไม่อยากพลาดรอบชุดราตรีนะครับรบกวนให้เข้างาน
หนึ่งก็ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเปิดหน้าอยู่แล้วแต่ด้วยความอยากลอง เพราะว่า
ภายในณตอนนี้
อืม
อ่าพี่ช่างหรือว่าทีมเนี่ยก็
เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทางทีมงานจะปิดประตูแล้วนะครับจะได้เข้าสู่ทางเบรกเบรกหน้าเลยนะครับ
ก็เหมือนแบบว่า ไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็อยากปรับเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นนั่นแหละค่ะ แต่มันก็อย่างที่บอกก็ลองแล้วก็ไม่รอด
อืม เออแล้วเป็นไงดราม่าหนักมากกับการแบบว่าไม่ไม่ไม่เราแบบการไม่
เราเห็นดราม่าไหม
เห็น
เตรียมตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เราไม่เตรียมตัวนะแม่คือเอาจริงๆทุกทุกทุกงานที่เราไปอ่ะ
อืม
ขออนุญาตปิดประตูเลยนะครับตอนนี้ครับผมขอบคุณครับ
เราก็เตรียมตัวตลอดนั่นแหละแต่บางทีอ่ะ เราก็เข้าใจแล้วเราพูดตรงๆว่าคนที่บอกว่าสวยมันก็มี
เออ
แต่คนที่บอกว่าไม่สวยก็คือเราก็เข้าใจได้มันก็มีคนทั้งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอย่างส่วนตัวหนูเองหนูก็มองว่ามันก็สวยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้ใครดูให้เราอ่ะเนี่ย
ใครดูให้เหรอใน
ในเรื่องชุดในเรื่อง
ภาพรวมเวลา
เรื่องชุด
เวลาออกงานใคร
ออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูด้วยกันกับนทค่ะแล้วก็สอบถามกับพี่ๆในกองด้วยก็คือเรื่องชุดเวลาไปงานอย่างเงี้ยก็จะปรึกษากันว่าชุดนี้ไหมดีไหมธีมนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรึกษาร่วมกันค่ะ
อืมอ่ะไหนๆก็พูดถึงพี่แล้วขอถามเรื่องพี่สักนิดนึงตอนนี้พี่พี่เราก็
สภาพจิตใจเป็นยังไง
อืมฉ่ำ
เออเป็นยังไงบ้าง
โดนมรสุมแบบ
ถ้าถามว่าสภาพจิตใจเป็นยังไงคือไม่ได้ถามแต่ก็คงมีหน่อยบ้างแหละเอาจริงๆไม่มีใครชอบโดนด่าหรอกแม่ถูกปะ
อืม
คือมันเป็นอารมณ์แบบหนูก็เข้าใจนางนะว่าหนึ่งคือนางก็เป็นพี่ชายน้องคือ
อืม
บางคนที่อยู่ด้านนอกอ่ะอาจจะไม่รู้หรอกว่าแบบนางโดนอะไรบ้างหรือน้องหรือหนูอะโดนอะไรบ้างที่มันแบบอาจจะอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังมันก็มีแบบโมโหมีนอยความเป็นพี่ชายที่อยากจะปกป้องน้องอะแม่
อืม
มันก็มีอารมณ์บ้างแต่ก็ทางนี้ก็มีติไปบ้างว่าอาจจะต้องใจเย็นกว่านี้เพราะว่าก็คุยกันอยู่ว่าแบบเข้าใจแหละว่าเออแบบ มันต้องนิดนึงนะอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องฮึบบ้างใช่ค่ะ
อืม สแน็คย้อนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่เราถึงได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับแล้วก็โดนกระแสกลับมาแบบนี้
อืม มันเริ่มจากเหตุการณ์ที่เอ่ออาจจะมีเขาเรียกละ มีงาน meeting ที่จังหวัดอุดรแล้วก็มีการได้รับของจากแฟนคลับหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะมีของบางส่วนที่เราไม่สามารถเอากลับมาที่นี่ได้เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่กรุงเทพแล้วอยู่คอนโดเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ของมันเยอะมากแม่มันมันไม่มีที่จะเก็บแล้วจริงๆเราก็แจ้งไปว่าคืออ่าเนี่ยหนูไม่ได้เอาชิ้นนี้มานะไม่เอาไม่ได้เอานู่นนี่นั่นมานะเพราะว่า
อืม
ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบไม่มีที่เก็บแล้วจริงๆ คือไว้ตรงนู้นก็คือเอาไว้ที่บ้านที่อุดรอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็เหมือนมีหลังบ้านนิดนึงมีแบบปากเสียงกันนิดนึงกับนู่นนี่นั่นว่าแบบ
อืม
ขอคืนได้ไหมถ้าเนาะของไม่ได้อยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาก็ด้วยความคนที่เขาตั้งใจให้อะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็อาจจะมีแบบบางคำพูดที่รู้สึกแบบจี๊ดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมันก็เลยทำให้เกิดประเด็นตรง
อืม
อันนี้มันเกิด
นั้น
อืม
ในด้อมเหรอครับแสดงหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
แล้วด้วยด้วยจริงๆเราใครเป็นคนดูด้อมให้เรา
อืม
ก็มีนดแล้วก็มีพี่ๆแอดมินคนอื่น
อืม
แล้วก็อีกหลายคนเลยค่ะที่ที่ดูแลในส่วนของดอมใช่
อ๋อ แปลว่ากระแสนี้ก็ออกมาจากด้อมเราใช่ไหมครับที่มาเจอ
อืม
กระแสคือมันออกมา ที่โจมตีอ่ะในวันนั้นอ่ะคือหนูอะออกมาพูดก่อนแล้วเหมือนนดมันก็ไปโพสต์ไปโพสต์ในทวิตซึ่งตอนนั้นอะเราก็ไม่เห็นหรอกว่าแบบไปโพสต์หรืออะไรนู่นนี่นั่นเราก็เข้าใจ
อืม
feel อารมณ์ที่แบบ นางก็โดนมาอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็มีการต่อล้อต่อเถียงกันเกิดขึ้นมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวใช่ค่ะ
อืมอืม อืมอันนี้เราได้มีการคุยกับพี่เราบ้างไหมว่าหลังจากนี้อาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าใจเย็นมากขึ้นไหม
คุย คุยตั้งแต่วันแรกเลยนะว่าแบบ
อืม
ใจเย็นนะแต่ก็ ก็ยังมีแหลมไปบ้าง
เออ
หลังคือหลังจากมีวันนั้นแล้วก็วันเนี้ยหรือก่อนอ่าเขาเรียกอะไรก่อนจะวันวันที่มีเรื่องชุด
อืมอืม
ก็คุยกันไปแล้วว่าแบบเอออาจจะต้องใจเย็นหน่อยนะเพราะว่า มันเหมือนพออยู่ตรงเนี้ยเราอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ถูกบ้างแหละที่โดนด่าหรืออาจจะไม่ใช่ที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางทีมันก็ต้องยอมรับเพราะหนึ่งการที่แบบไปเถียงในทวิตอะหนูเตือนโนตไปแล้วว่าตัวเองอะเถียงไปในพื้นที่ตรงนั้นแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วตัวเองคือเถียงแบบเปิดเผยตัวตนแต่อีกฝั่งที่เขาโจมตีเราอะคือใครก็ไม่รู้ว่าแม่แอคหลุมนู่นนี่นั่นคือมันก็เสียหายทั้งสองฝั่งแหละเพราะว่าทางเรื่องราวมันก็ทั้งมี มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยอะไรอย่างงี้เนาะแต่คือเขาไม่รู้ว่าเขาคือใครไงเขาก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้อะไรแต่ตัวเองคือเปิดเผยไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็บอกเออต้องใจเย็นๆนะแบบรู้แหละว่าแบบเป็นห่วงรู้แหละว่าแบบโมโหอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่
อืม อืม สแน็ครู้สึกยังไงมั่งกับคำพูดที่แบบว่าแฟนนางงามเขาบอกว่า คือบางคนก็อาจจะพังได้เพราะครอบครัวคนใกล้ตัว
หนูมองว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดได้
อืม
มีข้อผิดพลาดได้แล้วก็มองว่าทุกคนสามารถปรับปรุงตัวเองได้
อืม
บางทีมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของอารมณ์หรือนู่นนี่นั่นต่างๆ ซึ่งหนูเชื่อว่าแบบตัวหนูเองก็เคยผิดพลาด
อืม
หนูอาจจะเคยแบบสามารถพังด้วยตัวเองได้ แต่หนูก็ยังพยายามปรับปรุงตัวเพื่อที่จะให้ทุกคนยอมรับนู่นนี่นั่นได้
อืม
ซึ่งหนูมองว่า ครอบครัวไม่มีทางอยากพังเราอยู่แล้ว แล้วหนูเชื่อว่าเขาต้องเขาต้องอยากแบบพยายามปรับปรุงเพื่อที่จะให้เราอยู่รอดอยู่แล้วค่ะ
อืม อย่างเราเป็นคนกลางเงี้ยลำลำบากใจอืม
ลำบากใจมากคือ ทั้งฝั่งแฟนคลับเนาะเขาก็คือคนที่ support เรา มันก็มีบ้างแหละคนที่ตินู่นนี่นั่นเราก็ เก็บมา แต่แบบฝั่งนี้เขาก็แบบอ่ะคนในครอบครัวดูแลเป็นห่วงน้องโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะแบบพูดบ้าง
อืม
เพราะว่าเราอะพูดเองไม่ได้หรือนู่นนี่นั่น บางทีมันก็ไม่ควร
อืม
ลำบากใจมากแบบบางทีบอกพี่พี่ไม่ฟังก็รู้สึกแบบเออ
เรา
แฟนคลับก็พูดอะไรไม่ได้ก็เออ
เออเออเออ
เราได้เข้าไปไปพูดไปเคลียร์กับแฟนคลับไหมครับ
ก็จะ
ประเด็นเนี้ย
ประเด็นเรื่องของใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้ได้เคลียร์กันแล้วกับฝ่ายที่ เขาถามมาในเรื่องของเนาะก็ได้คุยได้เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยค่ะใช่
อืม
เห็นในวันที่เราไลฟ์เราค่อนข้างลำบากใจมากนะในการที่แบบจะพูด
อืม ดูเหมือนจะร้องไห้
มา
ลำบากใจเพราะหนึ่งคือหนูเข้าใจคนที่ให้ว่าเขาก็ตั้งใจให้เพราะเพราะสิ่งที่ให้มาตัวนั้นคือมันเป็นเหมือนเป็นตัวต่อแล้วคือเราอะเคยต่อแล้วมันเจ็บมือมากแม่มันใช้เวลานานมากกับการที่ต่อคือเราก็เข้าใจว่าเขาแบบตั้งใจทำมาให้นะนู่นนี่นั่น
ด้วยเออ
แต่เราก็ลำบากใจในเรื่องคือแบบมันเอามาไม่ได้จริงๆคือแบบมันไม่มีที่จะไว้แล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างแม่ก็เป็นคนตัดสินใจแล้วว่าก็เอาไว้ที่บ้านนั่นแหละเพราะสุดท้ายเราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหนมันอยู่ที่บ้านใช่ค่ะ
อืม
แล้วทางทางแฟนคลับโอเคไหมครับ ที่เอาไว้
ก็ตอนนี้ก็คือเข้าใจเรียบร้อยโอเคค่ะเหมือนเป็นช่วงอารมณ์วูบหนึ่งที่เขารู้สึกว่าแบบ ทำไมไม่เอามาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาได้เหตุผลของเราไปเขาก็โอเคค่ะ
อืม แล้วสำหรับพี่นนท์ตอนนี้เราพอได้คุยแล้วครับ พี่เขาเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นนะเขาก็อ่อนลงว่าแบบเออนั่นแหละเดี๋ยวจะฮึบจะพยายามฮึบให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็บอกแล้วว่าอย่าไปเถียงเลยเอาจริงๆถึงแบบ ถ้าอยากจะเถียงจริงๆก็เนี่ยพิมพ์แล้วก็ลบเพราะอย่างหนูหนูเองมันก็มีบางประเด็นที่หนูรู้สึกว่าแบบ หนูก็พิมพ์แล้วก็ลบไปหลายทีเหมือนกันใช่
มันยิ่งรู้สึกแย่ไหมพอในไลฟ์มันเหมือนแบบ แม่เราก็พูดว่าเอาขอโทษที่เออแม่เอามาไม่ได
เออแม่ก็ไอ้นี่
นั่นแหละคือสิ่ง
้
ด้วย
ที่ทำให้หนูรู้สึกแย่เพราะมันคือการตัดสินใจของแม่แล้วหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยหนูไม่ได้ว่าแฟนคลับนะแต่หนูรู้สึกว่ารักหนูหนูอยากให้รักคนในครอบครัวหนูด้วย
อืม อืม
ถึงแม้แบบเขาอาจจะเคยผิดพลาดแหละแต่ ให้มองในมุมดีเขาบ้างแบบจริงๆอย่างเรื่องโน้ตอะไรเงี้ยเนาะโน้ตมันก็ดูแลหนูดีนู่นนี่นั่น อย่างล่าสุดมีประเด็นเรื่องแบบอยากจะให้โน้ตห่างไม่ต้องมาดูแลนู่นนี่นั่นเอาจริงๆหนูมองว่า มันก็ต้องมีคนดูแลเพิ่มเพราะจริงๆแบบว่าอย่างพี่ พี อาร์ อย่างเงี้ยดูแลเนาะบางคนก็แบบเราไปงานกันเยอะๆพี่ๆเขาก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงหรือแบบไม่ทันช่วยน้องๆก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่
อืมอ่ะณตอนนี้อยากบอกอะไรแฟนคลับบ้าง
อ่ะ
อยากบอกอะไรเหรออ่าทุกๆคำติที่ติเข้ามาก็พยายามจะปรับให้ทุกๆอย่างขออย่างเดียวคือ เอ็นดูแล้วก็เขาเรียกอะไรใช้คำที่มันรักษาใจคนทำงานนิดนึงบางทีอย่างตัวหนูเองอะหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่แต่แบบอย่างวันก่อนที่โดนเรื่องแต่งหน้าอะไรอย่างงี้เนาะก็รู้สึกสงสารพี่ช่างแต่งหน้าช่างผมที่เขาแบบทำการบ้านก่อนจะมาแต่งเราอะไรเงี้ยเขาเขาก็ตั้งใจมากๆก็ติติชมกันได้แต่ถ้าคำพูดไหนที่มันแรงเกินก็ก็อยากจะให้แบบ soft ลงนิดนึงใช่ค่ะแม่ใช่
ถนอมน้ำใจกันนิดนึงอ่า
ปกติเราไม่ค่อยมีดราม่าเลยนะแบบ
อุ้ยหรอก็ดราม่าชำอยู่นะ
ไม่ เราไม่เราหาเราตั้งแต่ประกวดเสร็จไงเราห่างหายไปนาน
อ๋อ
เออ
มากเออ
ก็แบบเบาเบากว่า
ก็เพิ่งจะมามีครั้ง
เพิ่งจะมา
เพื่อนอย่างเงี้ย
นี้
มีอันเนี้ยเออ
ใช่ไหมก็ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะจริงๆดราม่ามันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆเรื่องแหละอย่างที่ พี่ฟ้าก็บอกว่าแบบก็มองให้มันเป็นเรื่องที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจตัวเองยังไง
ให้กำลังใจตัวเองยังไง หนูก็ได้มันมีคำเดียวที่ว่าฮึบอะสู้แค่นั้นแหละเอาจริงๆถึงแม้บางทีเราจะรู้สึกแบบ เหนื่อยบ้างแต่มันมันเหมือนมันต้องสู้อะค่ะแม่เพราะว่าเราเราได้ตรงนี้มาแล้วมันก็มีสิ่งที่ต้องแลกใช่ค่ะ
อืม อย่างอย่างมารอบที่วันนั้นอะเรื่องชุดนั่นแหละแต่พอเราได้เจอแฟนคลับจริงๆแล้ว หน้างานเขาก็โอเคใช่ไหม
หน้างานเขาโอเคนะใช่แต่มันก็มีมีอยู่ว่าแบบไม่กล้าพูดกลัวน้อง
พี่น่ารัก
fail กลัวน้องหน่อยแต่คือหนูก็เข้าใจได้มันมันมีหลายหลายคนที่ชอบกับไม่ชอบอย่างตัวเราเองวันนั้นอะเรารู้สึกว่าชอบแล้วเราก็มั่นใจเราก็ไม่ได้รู้สึกนอยอะไรแต่พอไปเห็นใช่ไหมมันก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ทุกวันซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แม่นามี คุยหลังบ้านกับเราบ้างไหมเห็นเขาเห็นกระแสเรา
ช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้คุยหลังบ้านกันเลยคือต่างคนก็ต่างวุ่นๆแต่หนูเห็นคลิปที่แม่รี request นะอ่ะเขาเรียกอะไร
recap
recap request <laughs> ไปเรื่อยเห็นที่แม่
แคบ
recap เขาก็เขาก็ happy นะอะไรอย่างเจ้ายงเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็รู้สึกว่าเนี่ยแม่ก็ยังมองว่าสวยเลยอะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ย
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเค